ครับคลิปนี้จะพามาดูมะขามหวานนะครับ มะขามหวานที่ ปลูกไว้นะครับ ปีนี้เริ่มติด นะครับมะขามหวาน ต้นนี้ไม่ติดนะครับ พันธุ์นี้น่าจะเป็น กระปลูกผสมหลายพันธุ์นะครับจำไม่ได้พันธุ์ไหนเป็นพันธุ์ไหนนะครับ อ๋อต้นนี้เป็นประกายทองนะครับเห็นติดฝักเล็กๆนะครับ ติดไม่เยอะ ยังติดไม่เยอะนะครับ เพราะด้านล่างเราจะปลูกข้าวโพดด้วยไงครับ ที่นี่ทำให้การจัดการนะครับดูแลรักษานะครับอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ แต่ปีหน้าปีหน้าน่าจะเป็น ดูแลมะขามหวานอย่างเดียวนะครับ มาดูอีกต้นครับ ต้นนี้ก็ไม่ติดนะครับ มะขามหวานนี่ก็มีหลายสายพันธุ์นะครับพันธุ์หนักพันธุ์เบานะครับ พันธุ์ที่เฉพาะขายหมูก็มีนะครับ มะขามหมูก็มี อ๋ออันนี้น่าอันนี้เป็นขันตีนะครับ พันธุ์ขันตีนะครับจุดเด่นของเขาคือติดทุกปีนะครับ ไม่ว่าสภาพอากาศจะเป็นแบบไหนนะครับเขาจะติด ของเขาอยู่ตลอดนะครับ พันธุ์นี้สีชมพู น่าจะสีชมพูนะครับถ้าติดก็ฝักจะขนาดนี้แล้วครับ เนี่ยครับ ตายก็มีนะครับ เดี๋ยวจะไปดูเอ่อ อัปเดตดูของศัตรูของมะขามหวานนะครับหลักๆเลยนะครับ คือตัวตุ่นครับ ตัวตุ่นนี่เผลอไม่ได้เลยครับ เขาจะเข้ามาทำลายรากนะครับ กัดกินราก นะครับมองไปเห็นอยู่นะครับ แห้ง มาดูต้นนี้ ติดอยู่นะครับแต่บางมากครับ เดี๋ยว พันธุ์ไหนที่ออกก่อนปีใหม่นะครับ ช่วงเดือนปลายเดือนธันวานะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดู อีกครั้งนะครับ เพราะว่า มะขามแต่ละสายพันธุ์นะรสชาตินะครับ จะแตกต่างกันไปนะครับ หวานมากหวานน้อยอยู่ที่สายพันธุ์นะครับ ก็เห็นอยู่ตามสภาพนี้แหละครับ เยอะมากครับพันธุ์มะขามหวาน แต่พันธุ์หลักๆนี่ เขาที่เช้าเอ่อที่นิยมนะครับ คือประกายทองประกายทองก็คือตะแปะนะครับ ที่ออกก่อนปีใหม่นะครับ ออกก่อนปีใหม่ แล้วที่บอกว่าเป็นเชื้อรานะครับ ซื้อไปแล้วได้กินบ้างไม่ได้กินบ้างนะครับ นั่นแหละก็คือ พันธุ์เบานะครับ ประกายทองครับ หรือตะแปะนะครับ แต่เนื้อเขาจะเยอะนะจุดเด่นของเขาคือเนื้อเยอะ รองมาก็คือสีชมพูนะครับ ต้นนี้ก็ไม่น่าใช่สีชมพูครับ ดูลักษณะฝักแล้วก็คือประกายทองนะครับ จะมีแปลงข้างๆเนี่ยเริ่มปลูกใหม่ครับ ระยะชิดไปหน่อยครับ ถี่ไปหน่อยครับ ครับนี่คือสวนมะขามหวานนะครับมะขามหวานเป็นพืชที่ไม่ล้นตลาดนะครับ เพราะว่าเป็นพืชเฉพาะถิ่นนะครับ ปลูกได้ที่เพชรบูรณ์ที่เดียวนะครับ ที่อื่นปลูกก็ไม่รสชาตินะครับ รสชาติไม่ได้นะครับ กลายเป็นมะขามเปรี้ยวทั้งหมดนะครับ หรือจะหวานบ้างนะครับ โดยการใส่ปุ๋ยใส่ บำรุงนะครับ ใส่ปุ๋ยบำรุงนะครับ แต่ก็คุณภาพก็ยังไม่เข้าเกณฑ์นะครับ มันต้อง ที่เพชรบูรณ์ที่เดียวนะครับ ที่มะขามหวานที่มีชื่อเสียงนะครับ แล้วอยู่ในคุณภาพนะครับ ได้คุณภาพได้เกรดตามคุณภาพนะครับ ครับ คลิปนี้ พอแค่นี้ก่อนนะครับ